หลังจากเราเอาไปปิ้งแล้วนะครับ พี่น้องเนาะ บักพริกกับปิ้งแล้ว <coughs> เราเอามาตำครับ <coughs> ขั้นแรกตำบักพริกให้มันแหลกๆก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้เมนูซุปเห็ดตะไคร้ครับ <coughs> ครับพอพริกเข้าแหลกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับเอามือกล่องเขาว่าไปไกลๆครับ ครับพอพริกเข้าแหลกแล้ว บ่าวกรก็จะเอาเห็ดลงนะครับ พี่น้องเนาะเห็ดเป็นดอกเลยครับ ที่ย่างเสร็จแล้วครับ เอาลงเลยครับ <coughs> ตำให้เข้ากันให้ละเอียดเลยครับ ก็เอิ้นว่าซุปเห็ดครับ ซุปเห็ดตะไคร้ครับ <coughs> เสียงแหบไปหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้เป็นหวัดนะครับ
มันเป็นตาแซ่บแท้
ครับตำไปเรื่อยๆครับตำจนละจนจนกว่ามันสิละเอียดครับ ครับ เห็นบ่ครับพอเห็ดละเอียดแล้วเนาะ พอเห็ดละเอียดแล้วเดี๋ยวบ่าวกรสิพาพี่พาน้องมาปรุงครับ <coughs> เอามีดให้แหน่ไปลูกเอามีดให้พ่อได้เด้อ
ได้
อ่าใส่น้ำปลาร้าครับ ใส่นิดหน่อย
วางลง เอาวางลง
น้ำปลาครับ
หอมมันสิเด้งเข้าตา
อ่า เดี๋ยวก็ใส่น้ำยาเลี้ยงน้อยดกน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวครับเดี๋ยวบ่าวกรปาดกัน ใส่ทั้งหัวบ่ได้ครับพี่น้องมันจะได้เปีย ครับ แล้วก็ใส่น้ำยาเร่งหมอยดก ครับ ใส่ไปจักหน่อยนะครับ พี่น้องเนาะ ขาดบ่ได้ครับน้ำยาเร่งหมอยดกเฮ็ดกับข้าว ใส่ต้นหอม เนี่ยครับ เมนูอีสานเฮา เก็บเห็ดมาได้เฮาก็เอาสามารถเอามาซุปเอามาแกงได้นะครับ พี่น้องเนาะ สามารถเอามาซุปมาแกงได้ วิถีชีวิตอีสาน
เก็บหัวก็เจ็บ
ซีรีส์อีสานครับพี่น้อง ครับ จะซอยเลยครับ ในป่าในเขาภาคอีสานก็มีเห็ดครับ มีเห็ดมีของป่าเยอะแยะครับ ในน้ำก็มีปลา มีปลา มีข้าวพี่น้อง กุ้งหอยปูปลามีครบหมดครับภาคอีสาน ถือว่าอุดมสมบูรณ์ครับ เอาช้อนให้หน่อย ครับ ถ้าเราตำเข้ากันให้มันละเอียดแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ละเอียดแล้วเด้ครับ
ค่ะ
เราสิเอามาซิมครับ ลองดูเบิ่งเนาะ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำเป๊ะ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 นะครับ ครับ ตำ ตำให้มันเข้ากันเลยครับพี่น้อง สุดยอด นี่แหละครับ อาหารอีสานกินง่ายอยู่ง่ายครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกรได้เลยครับพี่น้องอย่าขี้ถี่หลาย <laughs> กดแหน่พี่น้องกดแหน่ ขี้ถี่ขี้ถี่เงือดหลายเบิ่งเขาซื่อๆก็เบิ่งเป็นกดติดตามให้เขาแหน่เด้อ <laughs> ครับ พอจากตำแล้วพี่น้อง แลบลิ้นออกมาพี่น้อง เฮ้ย อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมกดติดตามได้ขี้ถี่หลายภาษากดซื่อๆ
จ้ะ
เลิศสุดยอด เดี๋ยวเราไปกินกันครับพี่น้อง เราก่อนตักที่ถ้วยกันครับ ขุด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  พ่อครัวสายป่าครับพี่น้องแซ่บ อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเด้อครับพี่น้องให้ขี้ถี่หลายถอเบิ่งเขากับเบิ่งซื่อๆแม่เว้ยกดติดตามให้เขานำแน่เนาะ เห็นไหมพี่น้องเสียงกดคก เฮ้ย สุดยอดสุดยอด ฮึ แม่นหยังนี่ นี่แหละครับ เมนูอีสานส่ำนี้เฮาก็อยู่ได้แล้วครับ อยู่ได้หมดมื้ออิ่มหมดมื้อครับพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเหนียวร้อนๆคุยปานนี้อู้ยจ้ำเป๊ะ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 มัน บอกเลยว่าสุดยอด อย่าลืมนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกรครับจะฉี่ที่หลายฉี่ที่หลายเบิ่งเขาที่ชื่อก็เบิ่งเป็นเฮ้ย